เราสวัสดีค่ะ มาพบกันในคลิปนี้ก็ขอแนะนำให้ชมกับรถกระบะหล่อๆกันเช่นเคยเลยนะคะ พร้อมจัดทรงลงแม็กไว้เรียบร้อยเลยค่ะทุกท่าน ราคา 119,000 บาทผ่อนได้นะคะ Mitsubishi Triton 2.5 ค่ะ รถกระบะมือ 2 ปี 08 ค่ะ เครื่องดีช่วงล่างแน่น แอร์เย็นนะคะ ทะเบียนเต็มภายในสวย สีสันบางเกือบทั้งคันค่ะ รถอยู่จังหวัดแพร่นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ 2-3,000 บาทโดยประมาณนะคะ ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับไฟแนนซ์นะคะ และก็เครดิตค่ะทุกท่านระยะเวลาเงินดาวน์ด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าต้องการนัดดูรถค่ะ ติดต่อผู้ขายนะคะ เพื่อคุยโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป อย่าลืมนัดกันล่วงหน้านะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่ายสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ